ตอนนี้กำลังจะถ่ายซีนสุดท้าย แต่ว่าเคร่งเครียดมาก ตำรวจเพิ่งมา ไม่มีใครโบกรถให้ด้วย
น้ำมึงไม่ใช่อารมณ์อ่ะเฮีย
ตอนแรกกูยืน mark น้องไว้ตรง
เอาเอาแบบนี้แล้วพี่ยิน
ฝนก็ตก
พี่ยินพอ
อย่าไปอีกมึงอะ
<coughs> ตอนมุมเสร็จก็ตะโกนอย่างนี้ไหม
ว้าวน่ากลัวจังฝนก็ตกนะจ๊ะ
ทำเป็นเดินเหมือนเหมือนอย่าหยุดเดิน
เหนื่อยมากเลย
อย่าอย่าอย่าหยุดเดิน
คือเดินนิดนึง
นะปิดไฟก่อนดิ
คือ พอถึงตรงเนี้ย
หลอดมันขาดอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยว
เดินขึ้นไปอย่างนี้ใช่ปะ
ตอนนี้กำลังเครียดแต่ถ่ายใหม่นะ
กูไม่ได้ยินกูบอกว่าคือแบบเหมือนแบบตัวมันจะมันจะพร้อมที่จะไปตลอดอ่ะคือแบบเดินอย่าหยุดเดินอ่ะ
การ
ทุกคนเครียดนะจ๊ะ เราก็เครียดเหมือนกัน
งานซ้อนกัน
ทุกคนอ่ะ
ฝนตกแล้ว
รอ
ตอนนี้หลอดจะขาด
ตอนแรก น้องอ่ะต้องอยู่หลังกล้องก่อนแป๊บ
และ เดี๋ยวมาถ่ายใหม่อีกทีนึง
เออ